สวัสดีนะคะ มาพบกับเรานะคะ กับช่องพังไอด้าช้างไทยจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ วันนี้มาให้ดูนะคะ ตอนเช้าวันนี้อากาศก็ดีจ้า เพราะว่าฝนตกนะจ้าคุณพ่อคุณแม่นะคะ เช้าวันนี้ฝนตกจากที่หมู่บ้านช้างนะจ้าคุณพ่อคุณแม่นะคะ บรรยากาศนะคะฝนตกนะคะ ในตอนเช้านะคะ โอ้นะคะดูน้องหมา <laughs> น้องหมาเปียกฝน ตกนะจ๊ะคุณพ่อคุณแม่อันไหนมาดูดองไอดาสิฝนตกน้องนางทำอะไร ไหนลูกสาว โอ้ยหันก้นให้ <laughs> จ้า นะคะฝนตกนางก็สดชื่นนะคะโอ้ดูคุณแม่จินตลานู่นคุณแม่นะคะ เป็นช้างเผือกเลยนะคะ ดูคุณแม่จินตลานะจ๊ะคุณแม่นะคะที่เห็นอยู่ไกลๆนู่นเป็นคุณแม่จินตลานะคะ เป็นช้างเผือกเลยนะคะ เพราะว่าแม่จินตลานะคะ ไม่ใช่อยู่ในร่มนะคะ แม่จินตลานะคะ อยู่ มัดไว้นะคะ กลางแจ้งวันนี้นะคะแม่จูเลน่าก็ ไม่อยู่กลางฝนด้วยนะคะ น้องไอด้าเรานะคะโอ้ดูมอมแมมนะคะ ดูตามมอมแมมนะคะ หน้าตามอมแมมเลย ตาจ๋า ไหนลูกอู้ดูตาตามอมแมมนะคะ ดูตาดูตาตาใสแป๋วเลยนะคะ คุณแม่วันนี้ <laughs> เห็นฝนตกนะคะ ดีใจนะคะได้ ดีใจได้ฝนตกนะคะ นี่ลูกโอ้ยตื่นเช้ามาฝนก็ตกฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วจ้ะคุณแม่นะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะตอนนี้ก็ยังไม่หยุดเลยนะคะ ดีใจนะคะ เพราะว่าหญ้าที่เราปลูกไว้นะคะ ก็จะได้เกิดขึ้นก็จะได้งอกงามนะคะ นี่นะคะกับบรรยากาศสวยๆนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะ บรรยากาศนะคะสวยๆนะคะ ในวันที่ฝนตกนะคะ มากเลยนะคะ อากาศดีมากเลยนะคะ ในเช้านี้เพราะว่าฝนตกยานะคะ นี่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  ดูนะคะ น้องหมาไม่รู้จักหนาวนะจ๊ะคุณแม่ <laughs> ไม่พากันหนาวเลยไหนเนาะดำไหนดำดำดำไม่หนาวบ่ ไม่พากันนะคะ เข้าร่มเลยนะคะ สงสัยจะอยากจะเล่นน้ำฝนนะคะ ดูนะคะ อันนี้ก็คือนะคะ <laughs> หมาบ้านน้องไอด้านะคะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นหมาบ้านของ หมาบ้านน้องไอด้านะจ๊ะคุณแม่นะคะนี่นะคะมาเข้าบ้านแล้วเอาเข้าบ้านเร็วขาว เข้าบ้านเร็วเร็วเร็ว ฝนตกเปียกฝนหมดเลยนะคะ ดูนะคะเจ้าแดงนะคะ เจ้าแดงนะคะ จะเป็นหมาบ้านน้องไอด้านะคะคุณแม่นะคะ <laughs> อยู่ด้วยกันกับน้องไอด้านะคะ เจ้าขาเจ้าขา นี่เจ้าขาว นี่นะคะเพื่อนน้องไอด้านะคะ ไอด้าก็จะมีนะคะน้องหมาตอนนี้มีน้องหมาเป็นเพื่อนแต่ก่อนกลัวนะคะคุณแม่นะคะ ไม่กล้าเข้าใกล้นะคะกลัวน้องหมานะคะ เพราะว่าตั้งแต่เด็กนะคะนางเคยถูกนะคะน้องหมากัดนะจ๊ะคุณแม่นะคะนางก็เลยกลัวนะคะ แต่ตอนนี้ไม่กลัวหายกลัวแล้วนะคะเพราะว่าอยู่ด้วยกันทุกวันชินแล้วนะจ๊ะคุณแม่นะคะเจ้าขาวน้องดำก็จะนอนนะคะนอนอยู่เป็นเพื่อนนะคะตอนกลางคืนนะคะ เป็นองคุรักษ์ของน้องไอด้า <laughs> ลูกสาว ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะเดี๋ยวสักประเดี๋ยวก็จะทำความสะอาดให้นางนะคะ วันนี้จะ พาแม่ๆมาดูนะคะบรรยากาศนะคะตอนเช้านะคะ ในวันที่ฝนตกนะคะ มองไปทางไหนก็จะเป็นเห็นนะคะต้นไม้ใบไม้เขียวชอุ่มเลยนะจ๊ะคุณแม่นะคะ นี่นะคะเริ่มเขียวมาแล้วนะคะเพราะว่าฝนก็ตกได้2 ครั้งแล้วเนาะ ครั้งนี้นานที่สุดเลยนะจ๊ะคุณแม่ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะก็ประมาณ2-3 3-4 ชั่วโมงแล้วนะจ๊ะคุณแม่ยังไม่หายตกเลยนะคะ ไปตรงไหนเนาะนี่นะคะ ชอบบรรยากาศตรงนี้นะจ๊ะคุณแม่สวยมากเลยนะคะ ในบ้านทางเข้าบ้านน้องไอด้าก็คงจะแฉะนะคะวันนี้ <laughs> เพราะฝนตกนะคะ ทำไม่ควาน <laughs> ทำไม่ควาน ดาด้า ดาด้า ดูดาด้าดูดาด้าดูหน้าตาดาด้านะคะบ้องแป๊วเลยนะคะ ตาตาดาด้าวันนี้บ้องแป๊วเลยนะคะ ได้ยินเสียงฝนนอนฟังเสียงฝนใช่ไหมลูก <laughs> เมื่อคืนหนูนอนฟังเสียงฝน <laughs> โอ้กลับไปที่คุณแม่จินตลานะจ๊ะคุณแม่นู่นนะคะที่เห็นเป็นเผือกทั้งตัวนั้นเป็นคุณแม่จินตลานะคะ เป็นเผือกอยู่ทั้งตัวนู่นเป็นคุณแม่จินตลานะคะคุณแม่ เดี๋ยวนะคะ เป็นคุณแม่ นู่นที่เห็นอยู่นู่นเป็นคุณแม่จินตลาเผือกทั้งตัวนะคะ เพราะว่านางนะคะ <laughs> อยู่ท่ามกลางสายฝนนะคะ เมื่อคืนนะคะ แล้วก็ฝันยังไม่ได้เอาเข้าโรงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าช้างชอบเลยเลยค่ะคุณแม่ ชอบนะคะสำหรับ ฝนตก น้องช้างก็จะชอบเล่นน้ำฝนสนุกใหญ่เลยนะคะ ดูคุณแม่จินตลา <laughs> มองไปจะเห็นเป็นตัวเผือกเลยนะคะคุณแม่เหมือนช้างเผือกเลย <laughs> นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะคุณแม่จ๋า กดติดตามให้กับช่องพังไอด้าช้างไทยด้วยนะจ๊ะคุณแม่จ๋านะคะ สำหรับวันนี้นะคะคลิปนี้ตอนเช้านะคะก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวมาพบมาเจอนะคะ คลิปหน้านะจ๊ะคุณแม่จ๋าสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ